ไอเดีย
อ่า
สุดๆอ้าว
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ทนงศักดิ์ ปรีดาผลชื่อเล่นชื่อเอ มาจากบางเตย จังหวัดพังงาครับ
พี่เอ๋ใช่ไหมคะ
ครับ
พี่เอ๋ทำอาชีพอะไรคะเนี่ย
ขึ้นต้นชกครับ
ต้นชก
ครับ
ต้นชกคืออะไรอะพี่
ไกลๆต้นปาล์มครับ
อ๋อคล้ายๆต้นปาล์ม
ครับ
ขึ้นไปเอาผลมันใช่ไหมคะ
ครับ
ไปเอาไปทำอะไรคะผลมัน
เอามาทำนมหวาน
ขนมหวาน
ขนม
ครับ
คล้ายๆลูกชิดอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ครับจ่ายแต่ว่าลูกเล็กกว่า
ก่อนหน้าทำอาชีพนี้ทำอะไรมาก่อนนะคะ
ทำบวกกุ้ง
บอกกุ้ง
แล้วทำไมถึงไม่ทำต่อนะคะ
มันกุ้งราคาถูกช่วงนั้น ถึงก็จริง
อ๋อ เจ๊งไป
ครับ
ครับ
ชีวิตตอนนั้นก็หมดกับหมดตัว ถึงการเลยเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ไปจำนำก่อน
ครับ
เอาสร้อยเคว นสร้อยไปจำนำก่อนตอนนั้น
ครับ
คือจะมาทำโต แล้วก็ ทำ ราคามันก็ไม่ดีแล้ว
ครับ
ก็สู้ไม่ได้ตกลงต้องยอมยึดอยู่ดี
ไอ้ที่เอาของไปจำนำหมดไหม
หมด
เม็ดเลย
เม็ดเลยไง
เม็ดเลย
แล้วอย่างเมื่อกี้ได้ยินว่าเอาสร้อยแฟน
ครับ
ไปจำนำด้วยเนี่ย
ครับ
ได้ไถ่ออกมาไหมคะ
ไม่ครับ
พี่บอกเขาว่ายังไงตอนแรก
เมื่อวันเดียวเอาไปไหว้คนเดียวไปจับรบนี่เดียวเอากลับง่าย
ซึ่งเขาก็เชื่อใจเรา
ใช่ครับ
จนวันนี้ได้มีโอกาสได้เอาออกไหมอะคะ
ไม่ครับ
ทำไมไม่เอาออกมาครับ
ไปยาวเลย
ไปยาวเลย
<laughs> ไปยาว
ไปยาวไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไม่รู้ไปไหนแล้ว
แล้วพี่รู้สึกยังไงอะที่มันไปยาวขนาดเนี้ย
ก็ตอนนั้น ก็รู้สึกช่วงนั้นก็ ทดไปนิดนึงแต่ว่าต้องสู้ต่อเพราะว่าลูกกำลังเรียนตั้งเป็น
ครับ
ถึงก็หาอื่นแล้ว
ก็คือต้องร่วมด้วยช่วยกันนะเนาะตอนนั้นค่ะ
ครับ
ปีนสูงๆเนี่ยเคยมีอุบัติเหตุบ้างไหมคะ
เคยมีครับ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ พี่ปีนขึ้นไปพี่จะไม่ได้ขึ้นจากต้นนี้พี่ขึ้นอีกต้นหนึ่งถึงก็มาอีกต้นหนึ่ง
ครับ
ถึงพอเอาเสร็จพี่ก็ จะลง พอจะลงแบบว่าพี่ไม่ได้ขอก็ไง
อ๋อ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทางนี้
ครับ ขึ้นทุกต้นต้องขอก็ทุกต้น แต่ว่าสิ่งนั้นคงก็มีเจ้าของในป่านะ เพราะว่าขึ้นไป เพราะว่าพี่จะลงพี่ก็ขนลุกไง พอขนลุกพี่ก็นั่งพักอยู่ประมาณสัก10 นาที ถึงพี่ก็เชือกผูกเลยพี่ก็ลง พอลงไปได้สักประมาณสักวาหนึ่งได้นะ ถึงเชือกมันหย่อน พอเชือกหย่อนพอเงยขึ้นไปดูเขาก็นั่งอยู่ไงเขาก็หยิบเชือก ก็ปล่อยเลย
เดี๋ยวเขานี่ใคร
ชินเขาเรียกว่าตามบ้านเรียกว่าชินผีชินไง
ชิน
ผีชิน
ครับ
เขามีหน้าที่อะไรฮะ
ผี
เขามีหน้าที่ดูในป่านั่นไง
อ๋อเป็นผีที่ดูแลในป่า
ครับ
ปล่อยเชือกลงมาต่อหน้าต่อตาพี่อย่างเงี้ยเหรอ
ครับอันนี้เลย ร่วงมาต้นไม้ข้างหลังข้างใต้เสียบกางเกงทะลุขึ้นมาขั้นนี้เลย
สูงเท่า โอ้
เสียบขึ้นมาเคียงนี้ มาอยู่ที่บนสะดือนี้
โอ้โห
ที่ไม้ที่เรา ขึ้นมา
เหรอ
พี่แล้วพี่หายมาได้ยังไงอะครับ
ตอนนั้น ต้องไปผ่าหลังนี้ก่อน
ครับ
พอไปอยู่โรงพยาบาลผ่าหลัง ผ่าเอาเหล็กใส่ไปประมาณ
อืม
ข้างหลังเลย
ครับ
พอผ่าไปได้2 วัน เดินไม่ได้
อืม
จบปีแล้ว
จบเฮ
จบเลย
จบเลย
โอ้โห ตอนนั้นในใจความรู้สึกของพี่นี่ท้อแท้แค่ไหน
จะผูกคอ
โอ้ ตอนนั้น คิดอะไรอ่ะ
ตอนนั้นคิดว่าเราเดินได้อยู่ใช่ไหม มือแขนขาก็มีแต่มาตอนนี้ ก็เดินไม่ได้แล้วไง
อืม
โอ้โห แล้วทำยังไงถึงฟื้นกลับมาได้ครับ
ก็เหมือนกับจะเป็นภาระให้ลูกกับเมียที่บ้านไง
ครับ
ถึงก็ นั่งดูตอนนั้นดูทีวีถึงพี่ก็ไปเห็นแบบว่าผู้ชายคนนั้น ขาเขาก็ไม่มีไงไอ้แขนก็ไม่มีมีแต่ขาเขาก็ขยับไปได้ใช่ไหม ถึงเขาก็ใช้เท้าเขา ตักข้าวป้อนให้แม่เขากินไงตอนนั้นถึงก็พี่นั่งดูไปนานก็น้ำตาไหล คิดว่าพี่ก็มีทั้งสองขาก็มีครบไง แต่ว่าเราเดินไม่ได้ ถึงก็พยายามเอา ที่บ้านมีช่องหน้าต่างไงมันมีกรงเหล็ก ถึงก็คลานไปแล้วก็เอามือขึ้น ก็ขามันก็สั่นอยู่อย่างนี้มันก็เดินไม่ได้ช่วงแรกก็พยายาม ก็เดินได้
อืม
โอ้
ครั้งหลังนี่ขึ้นนี่ขอแล้วใช่ไหมคะ
ขอทุกครั้งแล้วไม่ขอไม่ได้แล้ว
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วยอมแล้ว
ไม่เอาแล้วเป็นความเชื่อนะ
ต้องเป็นความเชื่อ
ครับผม
ครับ
เอาละค่ะ
ครับ
แล้วความฝันที่พี่เอ๋มาวันนี้ต้องการอะไรกลับไปคะ
อยากได้สร้อยไปให้เคว
อ๋
เฮ้ย
ที่
บอกเขา
อ
ทำก็
ป่ะเนี่ย
หายไปนานแล้ว
บอกเขาป่ะเนี่ย
ไม่บอกที
เฮ้ยเซอร์ไพรส์ดิ
เขาถามว่าเอาอะไรบอกไม่เอาอะไรสักอย่าง
นี่แอคเลยแอคเลย
อ้าวพวกเราพร้อมที่จะได้ดูความสามารถของพี่แล้วค่ะพร้อมไหมคะ
ครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
เอ๋สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
ขอบคุณมากที่มารายการนะครับท่านกรรมการครับ
ครับ
แบบดูการแต่งกายเนี่ย
ฮะ
นึกถึงฮีโร่สมัยเด็กเราอะ
นึกถึงยุคคุณ
ครับ
อาสมบัติเมธานีอะ
ดำ คุณดำดัสกรอะไรพวก
อ่า
แบบ
เนี้ย
เนี่ยคือตัวโอ้โหแต่งตัวแบบเท่มากเลยแล้วหลายคนสงสัยว่ามัดกล้ามเหล่านี้ได้มายังไงนะครับผมบอกได้เลยครับไม่ใช่ฟิตเนส
อ่า
ได้มาจากการทำงานครับ
ครับ
พี่เอกครับผมเนี่ยเป็นแฟนลูกชกเลย
ครับ
ผมอธิบายครับลูกชกเนี่ยเหมือนลูกชิดเนื้อคล้ายกันแต่ส่วนตัวผมนะอร่อยกว่า
เหรอ
เนื้อเขากลมๆแน่นๆกรึบกรึบเคี้ยวแล้วมี texture
เหรอ
อร่อยมากคือพี่เอ๋เนี่ยเขาเป็นคนที่หาลูกชกแบบว่าหาได้ทั้งปี
ครับ
โอ
แล้ว
้
การหาลูกชกเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับ ผมอธิบายไม่ได้ท่านกรรมการครับเราไปชมพร้อมๆกันครับพี่เอ๋ครับยืนข้างโตเลยครับ
ครับ
ท่านกรรมการครับวิถีชีวิตของพี่เอ๋เนี่ย แข็งแกร่งมาก ผมจะบอกเล่าเรื่องราวความแข็งแกร่งของพี่เอ๋จากการทำงานในแต่ละวันของพี่เอ๋ครับ
ครับ
ทีมงานครับขอชมภาพครับเราจะพาไปดูต้นชกครับ ที่นี่คือตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ
โอ้โหสวยมาก
ต้นชกจะขึ้นในป่าถูกไหมครับ
ครับ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของ
ไม่มีเจ้าของนะครับ นี่แหละครับ
นี่คือต้นชกเหรอ
ต้นชกครับ
ครับนี่แหละ
อืมอ๋อพันธุ์เดียวกับปาล์มอะเนาะ
ความสูงเฉลี่ยเขาประมาณกี่เมตรนะพี่เอ๋
ประมาณ20กว่าเมตร
20 กว่าเมตรขึ้นไปนะครับก็ประมาณโอ้โหตึกประมาณ7ชั้นนะครับ 7-8 ชั้น
ถ้าถึงปลายใบนั้นก็เยอะอยู่
เนี่ยครับลูกชกครับ
อ๋อเหรอ
ประเด็นคือลูกชกไม่ได้อยู่ข้างล่างครับลูกชกเขาอยู่สูงครับ
อืม
ทั้งกลุ่มก้อนเขาเรียกเป็นทลายใช่ไหมพี่เอ๋
ครับ
เนี่ยครับหลายๆทลายมันจะเป็นนิ้วใช่ไหมมันจะมีหลายๆนิ้วรวมกันนะครับ
เป็นนิ้ว ครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังนำตาชั่งครับ ไปวัดน้ำหนัก เฉลี่ยคร่าวๆของลูกชก1ทลายครับซึ่งประกอบด้วยหลายๆนิ้วเนี่ยนะครับ ที่เราเห็นเป็นเส้นนะครับเขาเรียกนิ้วนะครับ
โอ้โหสูงมากครู
ดูซิว่าน้ำหนักจะเท่าไหร่ครับตอนนี้พี่เอขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ สับ ให้เห็นว่า1ทลายจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ คือทีมงานอยากรู้ครับว่า ทลายหนึ่งเนี่ยน้ำหนักเขาสักเท่าไหร่ครับแล้วเราก็ได้คำตอบนะครับ ประมาณ90กิโลกรัมครับ
อืม
ท่านผู้การครับลองนึกภาพเราขึ้นไปบนที่สูง20กว่าเมตรแล้วไปตัดของที่มีน้ำหนักเกือบเกือบ100กิโลถ้าทำไม่เป็นนี่มันดึงเราลงนะครับดังนั้นตรงนี้เป็นทักษะที่สืบทอดกันจากรุ่นพ่อ
ครับ
ท่านผู้การครับ
ครับ
ผมเชื่อว่าพวกเราไม่เคยเห็นลูกชก วันนี้ครับเป็นโอกาสดีครับผมทำเรื่องไปติดต่อไปที่พังงา ขอเรียนเชิญคุณลูกชกมาออกรายการ
ไว้ จริงเหรอนี่
ใช้เวลาติดต่ออยู่สักพักครับและตอนนี้คิวว่างแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณลูกชกครับ
ลูกชกมา
พ่อแม่ก็ให้ใช่ไหมคะ
เออ
อันนี้คุยกับคุณอาฮะคุณอาไปคุยกับพ่อแม่ให้
เออ
โอ้ยเหรอ
ในจอมันดูเล็กกว่านี้เยอะเลยนะ
เออนั่นน่ะสิ
90 กิโลนะโต
ใช่ใช่แต่ในจอมันดูเล็ก
อันนี้ไม่ใช่90ใช่ไหมครับอันนี้เล็กกว่านี่แบ่งมานะ
เบ่งมา
นี่แบ่งมานะครับไม่ได้มาทุกนิ้วนะครับ
เหรอนี่ไม่ใช่ 90ใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ครับ90ยกอย่างนี้ไม่ไหวครับพี่เอกครับเชิญครับ
ครับ
โอ้โหนี่ผมว่า เกือบ3 เมตรอ่ะ ท่านผู้การครับนี่คือลูกชกคือถ้ายังสดอยู่เนี่ยเขาจะมียางใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราจับอาจจะแพ้หรือคันได้นะครับ ต้นชกต้นหนึ่งครับกว่าเขาจะออกลูกให้เรากินได้เนี่ยกี่ปีครับ
ประมาณ20 กว่าปี
เฮ้ย
อื้อหือ
ประมาณ25 ปีครับเก็บเกี่ยวได้ครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วต้นหนึ่งครับ เฉลี่ยนะครับได้สักกี่กิโลครับ
ประมาณ20 โล30 โลถึงบางต้นก็สมบูรณ์ก็100 โลได้
จำนวนของลูกชกก็ขึ้นอยู่กับแต่ละต้นนะครับแต่ความยากคือกว่าจะไปนำตรงนี้ลงมาได้เนี่ย20
ครับ
กว่าเมตรนะครับ แล้วนึกภาพเราตัดของที่มันหนักโอ้โหมันต้องใช้ความชำนาญใช้ทักษะแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างเสี่ยงครับและนี่คือวิถีชีวิตของพี่เอ๋ครับ
อืม เวลาไอเนี่ยจะเอาไปกินได้มันต้องทำยังไงอะฮะ
ไปต้มครับไปต้มให้สุก
ต่อลูก ต้มทั้งเม็ดนี่เลยอะฮะ
ครับพอต้มสุกก็ไปเก็บ ไปแคะออก
ผมคิดว่าพูดอย่างนี้นึกภาพไม่ออก
ครับ ครับ
ผมมีภาพการต้มลูกชกมาให้ชมด้วยครับ
โอเค
โอ้ดีค่ะ
พี่เอกครับเรากลับไปที่เดิมครับทีมงานครับเชิญครับ ทางคณะกรรมการครับเรามีภาพการต้มมาฝากครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ
อืมสวยจัง
นี่คือที่บ้านพี่เอ๋นะครับ
อืม
เอาน้ำมาตั้งก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านผู้การครับจริงๆพี่เอ๋เขาจะทำแบบชุดใหญ่นะครับต้มต่อเนื่องหลายหม้อเลยวันนั้นคือเขาต้มสาธิตให้เราชม
อืม
พี่เอ๋กำลังทำอะไรครับ
ตัด
ตัดให้เขาเล็กอ๋อให้เล็กลงให้ลงไปในกระทะได้นะครับ
ครับ ครับ
อันนี้คือมันสุกพร้อมกินแล้วเหรอคะหมายถึงว่าจาก ต้นมันเนี่ยพร้อมต้มพร้อมกินเลยเหรอคะ
ครับ
ไม่ต้องทิ้งไว้หลายๆปีแบบเมื่อกี้ที่พี่บอก
ไม่ได้ที่ว่า3 ปี พอเริ่มออกโคย3 ปี
อ๋
ได้
คือพอเราเห็นผล
อ
อันนี้ได้แล้ว 3 ปีแล้วนะ
ก็นะฮะอีก 3 ปีจะกินได้
ถึงจะได้กินอ๋อ
22 ปีมีผลอีก3 ปีผลนั้นจึงจะกินได้
โอ้โห
นี่ต้มประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ ต้มเสร็จแล้วก็นำเม็ดที่สุกแล้วนะครับออกมาครับ หลังจากนั้นก็ทำอะไรครับพี่เอ๋
คีบ
อ๋อเราตัดอ๋อเราปาดก่อนนะเราปาดให้เห็นเนื้อเขานะครับ แล้วใช้ช้อนแคะครับ ข้างในเนี่ยครับมันจะเป็นเนื้อแบบใครไม่เคยได้กินนี่อยากให้ลองจริงๆครับมัน
โอ
อธิบาย้ไม่ถูกมันแน่นแน่นกุ๊บ
แหมพูดซะจนอยากชิมทีเดียวเชียว
เอาอย่างนี้ วันนี้ เราจะได้กินลูกชกกัน
โอ้โห
เป็นลูกชกที่มีไม่กี่คนจะได้กินในสูตรนี้แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมมีภารกิจเกมก่อน
ครับ ได้
ทีมงานครับพี่ซุปขอเกมครับ ท่านผู้การครับ
คนที่เคยเดินไม่ได้
ภารกิจนี้ครับ เป็นภารกิจท้าแกะลูกชก
อืม
อืม
วันนี้กรรมการจะได้กินลูกชกหรือเปล่าขึ้นกับเกมนี้ครับ
ไว้
โอ้โห
ซึ่ง เงื่อนไขเนี่ยอยู่ในนี้ฮะ
อ่า
ผมไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะได้กินก็ไม่รู้แหละ
เฮ้ย
เนื่องจากว่าพี่เอประสบการณ์สูงครับ1 ต่อ 1สู้ไม่ได้ครับผมขอ2
ครับ
รุม 1พี่เอครับพี่เลือกคู่ต่อสู้ได้เลยให้พี่เลือก2คน
พี่โต
ได้ครับ
พี่โต
กับ
1คน
ครูเงาะ
กับครูเงาะเชิญครับ
อ้าว
กลัวดิกลัวดิ
พี่ผมว่าเขา ทำไมไม่เลือกพี่หอยครับ
ไว้ก่อน
เอาไว้ก่อนคือผมว่าเขารู้สึกว่า พี่อาจจะคล่องแคล่ว
กลัวหรือ กลัวหรือเปล่า
พี่เขาอาจจะรอไปท้าพี่หอยปีนต้นชกก็ได้นะครับ
โอ้ไม่เป็นไรแล้วฮะ
เชิญครับโตครูเงาะครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ผมมีเวลาให้1 นาที
อื้อหือ
พอเสร็จแล้ว ชั่งน้ำหนักรวมกันว่า2 รุม 1ใครจะได้เยอะกว่ากัน ท่านผู้การครับเดี๋ยวผมให้พี่เอสาธิตก่อนว่าที่ถูกต้องต้องประมาณไหนครับ
ค่ะ
รบกวนสักเม็ดครับ
อ๋อ
เนี่ยต้องอย่างเงี้ยไม่ติดเปลือก
ไม่ติดเปลืองนะ
ไม่ติดเปลือกอ่ะผมให้กรรมการลองคนละลูก
ค่ะ
พี่เอทำเหมือนง่ายเลยนะ
ครับ คนละลูกคนละลูก ต้องไม่ติดเปลือกนะครับ
อ่าอุ้ยตก
แล้วก็ต้องไม่ตกพื้นนะครับ
นี่ไง
ตกพื้นไม่นับตกพื้นไม่นับ
อันนี้นับไม่นับอ่ะ
ไม่นับไม่นับครับเอาไว้ข้างๆไม่นับไม่นับวางข้าง
อ๋อ
อันนั้นไม่ใช่ลูกชก
ของครูให้ครับครูวางได้
เอ๊ะ
นี่ได้
อันนั้นไม่ใช่ลูกชกลูกตก
พี่โตครับแล้วพี่โตเนี่ยไม่ได้ด้วยนะเนี่ยมันมีเปลือก
คุณโต
อ๋อ
นี่ครับ อย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่คือมีเปลือกลูกนี้จะไม่นับนะครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้ได้แล้วครับ
เข้าใจแล้วครับ
โอเคเข้าใจแล้วครับ
ตอนนี้ มีคนละ1ลูกนะครับ
ได้โอเค
อ่า
พร้อมนะครับ
ของพี่เขาก็ต้องมีหนึ่งลูกด้วยอ่า
เวลา1 นาทีนะครับพร้อม
พี่หยิบมาเลยพี่หยิบมาเลย
เตรียมตัว เริ่มครับ
เอาเลย อย่ามีเปลือกนะโตอย่ามีเปลือก
กว่าจะเข้าได้
ทำไมมันยากอะครู
วิถ้า2คนดูจะเยอะกว่านะครับ ตอนนี้2คนดูเยอะกว่าพี่เอครับ
อ๋อเนี่ยต้องเบาๆครับครู
เบาๆใช่ไหมเบา
ต้องแบบค่อยๆเลยอ่า
ถ้ามีเปลือกไม่นับนะครับ
มีเปลือกไม่นับนะฮะ39แล้วเร็ว
ๆออกสิลูก
อย่ามีเปลือกนะเขาไม่นับนะ
อุ้ยตอนนี้พี่เอ๋เหมือนจะแซงครับ พี่เอ๋เริ่มเร่งมาแล้วครับ
อุ้ยนี่ติดเปลือก
โอ้ต้องคอยงัดเปลือก
เวลาเหลือ 15 วิครับ
โอ้ยโอ้ยเร็วครูแล้วโตแล้ว
ติดเปลือกเดี๋ยวก่อนเปลือก
เร็วครู
5 4 3 2 1วางมือครับ
โอ้ คุณชุบฮะ
ครับ
ผมขออะไรอย่างได้ไหมฮะ
ได้ครับ
เอาเม็ดข้างล่างได้ไหม
อยากชิม
มันรีบเขารีบเขาจะหมดเวลาแล้วผมรีบ
นี่คือจานของพี่เอ๋นะครับนี่จานพี่เอ๋นะครับ ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
อุ้ยสูสีอะ นี่คือจานของครูกับโตนะครับ
ไม่นับใช่ไหมครับ
ไม่นับตกพื้นไม่นับครับ
ครับผม
ผมดูความสวยงามก่อนนะครับถ้ามีเปลือกผมเอาออกนะครับนี่มีเปลือกเอาออก
อันนั้นก็มีเปลือก
มีเปลือกเอาออกนะครับ
อ๋อ ติดมีเปลือก
ติดเปลือกไม่ได้นะครับ ของพี่เอ๋พี่เอ๋ติดเปลือกอันนึงนะครับเอาออก อันนี้ถือว่าเปลือกไหมพี่ไม่มีเปลือกเอาละครับ นี่คือของพี่เอ๋กับของครูกับโต
ครับ
ค่ะ
สูสีนะครับผมว่าสูสี
เฮ้ย
ดูทีละท่านก่อนครับ เริ่มจาก ครูกับโตนะครับของครูของโตนะครับ น้ำหนักที่ได้คือ น้ำหนักที่ได้คือ31 กรัมครับ
อ่า
มาถึงชามของพี่เอครับ
ค่ะ
พี่เอครับเขาได้31ครับ เราได้เท่าไหร่พี่มั่นใจไหม
มั่นใจ
น้ำหนักที่ได้ของพี่เอนะครับ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยตัดแบบ
อุ้ยนิดเดียว
34 กรัมครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีเปลือกหรือเปล่ามีเปลือกหรือเปล่า มีเปลือกหรือเปล่า มีเปลือกผมเอาเปลือกออกเม็ดหนึ่งครับพี่ เอาออกเม็ดหนึ่ง เหลือโอ้โห้
โอ สูสีแหม่งเลย
32ครับเฉือนไป1 กรัมครับ
ปาก
ไปอย่างนี้ครับ จะได้กินหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไง
ครับ
ขึ้นกับตรงนี้
นี่คือ
ว่าทีมงานไม่รู้เขียนอะไรอ่ะเช่นชนะได้กินแพ้ได้กินเลขคู่ได้กินเลขคี่ได้กินผมไม่รู้อ่ะกรรมการจะได้กินหรือเปล่าขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับ โตหรือว่าครูจะอ่านครับ
โต
ได้ครับ
โตอ่านครับ กติกาบอกว่าไงครับโต
และผู้ที่ได้กินก็คือ คนที่ออกมาเล่นเกมได้กินเท่านั้นครับ
เดี๋ยวยังไงนะ
เดี๋ยวอ่านให้ถูกนะ อ่านให้ถูก
พี่
แล้วคุณทำไมไม่เรียกผมอ่ะ
คนที่ออกมาเล่นเกมได้กิน
ครับ
โอ้โห
คนเดี๋ยวพี่รู้กติกาอยู่ก่อนว่า
ไม่ ไม่รู้
พี่ ทำไมไม่เรียก ทำไมไม่เรียกผม
ก็ไม่รู้ไง
เอา <laughs> ไม่รู้ไง
พี่
แค่นี้ด้วย
มัน เป็นเรื่องโชคชะตาครับ
ครับผม โอ้โห
แต่พี่อย่าเพิ่งกังวลใจ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
อืม
ผมว่าจะเป็นลูกชกง่ายๆไงไม่ได้มีอะไรตื่นเต้น
อืม ครับ
เดี๋ยวเราหัวเราะทีหลังพี่ ทีมงานครับ
ได้ฮะ
รบกวนเก็บอุปกรณ์ครับขอบคุณมากครับครูกับโต
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะพี่เอ๋
ครับ
อยากหัวเราะตรงนี้ไม่ได้เหรอ
พี่ครับเรากลับที่เดิมครับ
มันดูหวานมากเลยนะ
เออมันดูแบบน่ากรุบมากเลยอ่ะ
ไม่ยอมเรียกเราอ่ะ
ก็คงต้องบอกว่ากติกาบอกไว้ครับว่า
อือฮึ
เฉพาะคนที่ออกไปเล่นเกมก็คือได้กิน
ครับ
ซึ่ง พี่เอ๋ไม่ได้มีเจตนาจะไม่ให้พี่หอยกินนะ
ไม่
รู้มาก่อนไหมพี่
ไม่รู้
ไม่ได้มีเจตนานะกติกาต้องเป็นอะไรพี่
ครับ กติกาครับ
กติกาดังนั้นใครกินได้ครับพี่
พี่ตู่
กับ
เงาะ
เงาะ
ครับ
เหรอ
โตกับเงาะสองคน
ครับ
ครับ
ได้กินนะ
จ้า
พี่ เมนูบอกเลยว่าเมนูพื้น
เมนูพื้นเหรอ
พี่ไปดูภาพพี่ดูแล้วพี่จะบอกว่าโอ้ยโชคดีเหลือเกินที่ไม่ได้กินทีมงานครับขอชมภาพครับ
เออ
นี่ครับ วัตถุดิบก็จะมีลูกชกใช่ไหมฮะปลานี่คือปลาอะไรพี่เอ๋
ลูกชก ปลามง
ปลามงหรือปลากระมงนะ
ครับปลากระมง
นี่คือโอ้เครื่องแกงนะ เอามาละ
ตาย
โอ้
ลายน้ำ
แล้ว
ดูเป็นแกงส้ม
นะครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะ เฮ้ยแกงใต้ด้วยอ่ะ
โอ้โหนี่น้ำเดือดครับผุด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  นี่ใส่มะนาวเนาะโอ้โหดูปลาดิครับดูปลา
อุ้ย อุ้ยปลา
นี่ครับ
โอ้โห
ลูกชก
เฮ้ย เหมือนไข่ปลา
ริวกิว
ริวกิว
เออเหมือนไข่ปลาจริงๆอ่ะ
เมนูนี้คืออะไรครับพี่เอ๋
แกงส้ม ใส่ลูกชก
โอ้โห
นี่คือแกงส้มลูกชกปลากระมงครับ
ครับ
นี่คือสูตรลับครัวบ้านพี่เอ๋ครับเป็นสูตรคุณแม่
โอ้โห
อย่าบอกนะว่า
ครับ
ผมจะได้รับเกียรตินั้น
ไปเอาความเชื่อนี้มาจากไหนคะ
เกลียดเรื่องอะไรพี่
ก็แกงส้มไงไม่ใช่เมนูธรรมดาอันนี้เมนูไม่ธรรมดาเขาเป็นของผม
กติกาว่าไงนะพี่ ใครได้กินพี่
คนเคะ
กติกาต้องเป็น
กติกา
พี่ชัดเจน
เดี๋ยว ผมก็คนแคะนะฮะ
พี่ของมัน
มาทางเล่นตัวเอง
แคะ กับแคระไม่เหมือนกัน
ผมคนแคระ
ไม่เหมือนกัน
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันมีรอเรือ
ผมก็คนแคระนะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้แควกแควกพี่
ไม่ได้เหรอ อ๋อแควกนะ
ทีมงานครับมาครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวผมต้องรบกวนครู
ครูง้อกินไม่ไหวหรอก
ดูมีของหวานด้วยพี่
เขามีแถม
เอามีของหวานนะครับมี
หอย
เฮ้ย
ลูกชกลอยแก้วครับ
โอ้โหครูกินไม่ได้หรอกแกงเหลืองอะมันเผ็ด
อุ้ยตายตาย
ไป
แกงเหลืองมันเผ็ด
ง้อแบบ เราต้องรับน้ำใจที่พี่เขานำม
โอ้
คือ
า
ยตายแล้ว
เดี๋ยวให้ผมไม่อยากให้ทางบ้านดูลูกชก
โอ้โห
ลอยแก้ว
โอ้
นี่เดี๋ยวตักให้ดูค่ะ
ครูครับครูช่วยตักขึ้นมาให้ทางบ้านดูหน่อยครับ
นี่นะคะ
โห
นี่อันนี้อร่อยมากอันนี้ผมชอบมาก
น่ากินมาก
โอ้
นี่
อ่ะ
โห โอ้โห ชาไข่มุกธรรมชาตินะคะกินแล้วปลอดภัยกับร่างกายด้วย
เนี่ยมันจะกึบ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  ครูครับแล้วก็ตรงนี้รบกวนใช้ช้อนตักตรงแกงขึ้นมาแต่ผมต้องรบกวนให้ครูกับตัวอธิบายว่ารสชาติเป็นไงเพราะว่าบางคนไม่ได้ชิมก็จะไม่รู้นะเช่นคนทางบ้าน
ทำไมดิฉันได้ยินเสียงกลืนน้ำลายดังมากเลยอะคะ นี่นะคะ สุด
คุณซุปฮะ
ครับ
ผมกลืนน้ำลายจนปวดกระเดือกหมดแล้วฮะ
พี่ผมก็อยากให้พี่ชิมนะแต่กติกาต้องเป็น
กติกา
กติกาครับ
แกงส้มแกงใต้ด้วยอ่ะ
รสชาติไงครับครู
พี่ เดี๋ยวนะ
พี่หอยครับ
จ๋า
ผมสังเกตหลายทีแล้วครับใน Super 100 เวลาชิมพี่หอยจะแบบ
ครับ
เนี้ยทำเนี้ยผมทำให้พี่หอยดูนะพี่หอยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่ะ โอ้ยแกงเหลืองแกงใต้อ่ะ โต
นี่ของโปรดเขาเลยอะ
โต โตไม่ใช่คนดี <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นเป็นไงครูลูกชกเป็นไง ลูกชกเป็นไง
ยังไงครับโตความกรึบความกรึบความกรึบ
รสเป็นไงอธิบายดิ
มันเหมือนไข่ปลาจริงๆมันมีความเหมือนไข่ปลา
มันเด้งอ่ะมันสู้ฟันอ่ะ
มันนิ่มแล้วมัน
มุกแกงเหลืองมัน
เนี่ย
เดี๋ยวพี่ผมแป๊บนึงนะผมพูดตรงผมก็สะเทือนใจนะเดี๋ยวผมตรงไปตรงมานะทีมงานมุกเนี้ยมีเผื่ออีกจานนึงให้พี่หอยไหม
ผมแพ้แกงเหลือง มีไหม
มีไหมมีไหม
ให้เขาเหอะสงสารเขาเหอะกูกินไม่ลง แต่กินแล้วมีอะไรมาก็อยู่ตลอดเวลากินไม่ลง
อุ้ยมาอีกสักอันน่ะ
เอาทีมงานมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ไปตักมาอีกสักหม้อไหม โอ้ย
ผมเห็นพี่หอยอยากกินจริงๆอ่ะ
มันแกงเหลืองด้วยไง รักคุณจังเลย
เดี๋ยวพี่ผมถาม พี่เอก่อนนะพี่เอครับ
ครับ
ครับ
กติกาต้องเป็น
กติกา
แล้วพี่หอยกินได้ไหม
ตอนนี้กินแล้ว
คุณซุปทีมงานคุณเอาแกงเหลืองผมไปไหน
เฮ้ย
ไอ้คุณ
ขุนนี่
ไอ้คุณนะ
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
โอ้ยเนี่ยกลืนน้ำลายจนเจ็บกระเดือกหมดแล้วเนี่ย
เราเป็นคนอย่างนี้ได้ยังไง พี่หอยบรรยายพี่หอยบรรยาย ผมเนี่ยแฟนคลับลูกชกเลยผมชอบ
มาละ
เงาะต้องสั่ง
มาก
ผมอะนะ
มาแล้วเนี่ย
โอ้โหมันดีจริง
ผมแฟนคลับแกงใต้
มันต้องสั่ง
ๆพี่ลองชิมพี่ลองชิม
ขอหน้าแบบหน้าประจำด้วยนะครับเวลาชิม
original พี่หน้า original พี่ ถ้าไม่ให้พี่กินพี่โกรธไม่ถามจริง
ฮะ
ถ้าไม่มีให้พี่กินพี่โกรธไหม
โกรธ โกรธจริงจังเลย
อาฆาตด้วยดูส่งแล้วเนี่ยอาฆาตด้วย
หน่อยกล้องขวานะพี่
ผมทำให้คุณทุกอย่าง
ผมบอกเลยแกงส้มนี่คือแบบ
จริงๆ
สุดๆผมบอกเลย
เอ๋ขอบคุณมาก ครับ เฮ้ย
แกงส้มนี้ของจริง
ผมไม่เคย ลูกชกไม่เคยกินแกงเหลืองเลย โอ้อร่อยมาก
มันคือไข่ปลาได้เลยอ่ะแปลกมากพอเป็นของคาวก็เป็นของคาวที่อร่อยพอเป็นของหวานก็เป็นของหวาน
ใช่
แสดงว่าเขาอยู่กับอะไรก็ได้
ที่อร่อย ใช่
และนี่คือเมนูลูกชกครับพวกเราครับ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ